นะคะก็ตอนนี้ยังยืนที่บริเวณ 15 บาท 60 สตางค์บวก 20 สตางค์นะคะ ราคาพื้นฐานที่คุณประกิตให้ไว้ก็คือ 19 บาทนะคะ สวัสดีค่ะคุณประกิตคะ
ครับสวัสดีครับ
อยากรู้ใช่ไหมว่า SNC มีอะไร
ก็ ROE เยอะพี่ PE ต่ำ Dividend yield ดี
โอ้กำปั้นทุบดินมากน้อง
ไม่ได้ทำการปั้นทุบดินพี่ผมเป็นนักวิเคราะห์ผมไม่ได้เป็นนักข่าวเลยต้องมาหาอะไร insight นะพี่
โอ้โห พี่ก็ไม่ได้หา insight นะ
ครับพี่
<laughs> คืออย่างนี้ปิง มีข้อมูลเนี่ยที่บอกว่าปิงบอกว่า volume แปลกๆมา2 สัปดาห์ที่แล้วหรือเปล่า
ครับครับ
ใช่ไหม
ก็มีก็ volume เยอะเรียกว่า volume เข้าแล้วก็ทำให้ราคาเคลื่อนไหวด้วย
เออ
รูปแบบที่น่าสนใจนะครับ
อืม อ๋อ volume เข้าเยอะใช่ไหมหลังจากที่นอนมานานใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ร้อย เขาเก็บมาก่อนรู้หรือเปล่า
เป็นนักวิเคราะห์ครับพี่
เปล่านักวิเคราะห์พูดในรายการพี่มา2 สัปดาห์แล้วมาตอนกลางเดือนมีนาคมล่ะ
อ๋อ อ๋อ ก็โอเคครับพี่
แต่ราคาก็ให้มากกว่าปิงนะ20 บาท
ก็ตามใจครับ พี่ PE 12 เท่า19 บาทมันก็โอแล้ว
PE อะไรอ่ะ12 เท่า forward หรือว่า current
forward ครับเอา earning สิ้นปีครับ
อ๋อ earning สิ้นปี12ฮะ
ครับครับ
อ๋อ earning มันประมาณเท่าไหร่อ่ะ
น่าจะ1.2กว่าๆครับพี่ถ้าจำไม่ผิดนะ
อ๋อเหรอทำไม เหรอ
ครับ
1.2ใช่ไหม2 บาทนะคุณผู้ชม
กว่ากว่า1.2กว่า EPS อะครับ
เออรู้
ครับ
1.2 1.2ต้องคูณอะไรถึงจะได้ PE 12
ก็ แต่ว่า ผมว่าเอาในเชิงควอนดีกว่าคื
โอเคควอน
อมันน่าสนใจถ้าเราไปเช็ค3 ปีย้อนหลังเนี่ยพฤษภาเมษาพฤษภามันขึ้นเยอะจริงๆพี่แม้ว่าตลาดจะไม่ดีนะ
ค่ะค่ะ ตอนนั้นเท่าไหร่ตอนนั้นเท่าไหร่
มันก็เลย โอ้โหอ่ะปีที่แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่
พูดมาสิพูดมาสิ
ใจเย็นพี่ใจเย็นนะพี่
ไม่เย็นพี่รอมา3 ปีแล้วบอกมา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะครับ
เท่าไหร่เท่าไหร่ปิงตรงนั้นอะ
ใจเย็นใจเย็น
เท่าไหร่
คืออ่ะอย่างตอนปีที่แล้วใช่ไหมครับสิ้นปีที่แล้วสิ้นมีนาเนี่ย
ค่ะ
จาก15.40 บาทอ่ะมันขึ้นไปถึง17.90 บาทอ่ะ
17.90 บาท
ใช่ก่อนจะโดนตบลงมานะ
อืม
14.50 บาทไป17.90 บาทนี่โอ้โห10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะพี่
ค่ะค่ะหล่นลงมา
แล้วก็อันนี้คือเมื่อปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
ปี 57
ปีต่อมาปี57เนี่ยก็วิ่งขึ้นไปจาก15.50 บาท ไปสูงสุดในเดือนพฤษภาเนี่ยถึง19.20 บาท
ทุกครั้งอ่ะ
อันนี้ก็ มาแล้วอันนี้ปีนี้ขึ้นกว่า 20% นะครับ
ค่ะ เท่ากับ 20
ต่อมาปี 13เนี่ยก็วิ่งจาก สิ้นมีนาเนี่ยที่ 24.60 บาทเนี่ยไปถึงสิ้นพฤษภาไปทำจุดสูงสุดในพฤษภาเนี่ยถึง 28.25 บาท
นั่นแหละนะแถวนั้นแหละพี่โดนน่ะ
นะครับก็เนี่ยก็ขึ้นมา 15% คือกำลังจะบอกว่ามันขึ้นน่าสนใจ
ค่ะ อ๋อ
นะครับ มันขึ้นน่าสนใจใน
มันวนๆยังเลยนะเนี่ย
เดือนเมษาพฤษภาใช่
ค่ะ
ครับ
มันวนนะเนี่ยมันวนกลับมาที่ที่เดิมของพี่เลย
ครับครับ
นั่นแหละ19 บาทได้นะพฤษภา
คงไม่ถึงที่ผมขอสัก17ก็ดีใจจะแย่แล้ว
อ๋อปีมันขอ17เอาแล้วทำไมมาพูดทำไมเรา19อ่ะฮะ จะมาขออีก 17
ก็มูลค่าพื้นฐานมันก็ต้องวางไว้ใช่ไหมพี่ก็ต้องมีบ้าง
โอ้แม่ความว่าพื้นฐานไม่ชัวร์เด้สิ
ก็ผมเป็นนักวิเคราะห์พี่
ค่ะค่ะ
<laughs> โอ้พี่
โอ
จะทำให้ผมต้องถูกยึดใบอนุญาตสิพี่
้ ไม่ใช่พี่ม่อนก็ถามเจาะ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 ปิงก็ตอบมาฉะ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 สิ
ก็ บางเรื่องอ่ะถ้ารู้ก็ตอบได้แล้วถ้าควรที่จะตอบมันก็ตอบพี่แต่บางเรื่องเนี่ยรู้แต่ไม่ควรก็ไม่ตอบหรือบางเรื่องไม่รู้ก็ไม่ตอบอยู่ดีพี่เพราะมันไม่รู้ไงใช่ไหมพี่
อืม อ๋อค่ะเออถูกถูก ดี นี่แหละถูกต้องแล้วเขาเรียกว่าอาชีพของปกิจนะอืมถูกต้องแล้วล่ะ
เออ ใช่ใช่พี่
พี่เข้าใจแต่พี่อาชีพพี่ก็ต้องเจาะอาปิงไปเรื่อยๆล่ะ
ครับ ครับ
อาชีพใครอาชีพมันอะนะ
ครับพี่ เมื่อไหร่จะเลี้ยงข้าวพี่
<laughs> แล้วไปไหนหรือเปล่าล่ะ3 วันอ่ะ
อ๋อไม่ได้ไปครับสงกรานต์ไม่ได้ไปครับพี่
เออเดี๋ยวเรานัดกันก็ได้เพราะพี่ก็ไม่ได้ไปไหน
ครับพี่ครับพี่
ว่างๆแถวไหนพารากอน แถว
โอ้พี่
แถวไหน
ทำไหนก็ได้พี่
สุขุมวิทเอ็มโพเรียม
โอ้ยพี่แถวนั้นข้าวของมันแพง
เขาของอ้าวก็พี่เลี้ยงน้องได้อะน้องจะรับประทานขนาดไหนโต๊ะหนึ่งอ่ะ
เออไปที่มันธรรมดา โลตัสพระรามสี่อะไรก็ได้พี่
<laughs> แถวบ้านปิง <laughs> ได้ได้อ่ะแถวบ้านพี่นั่นแหละมา
ครับพี่ เอาโลตัสพระรามสามก็ได้ครับพี่ถ้าอย่างนั้น
พระรามสามแถว TPI นั่นนี่ <laughs> ได้ได้เดี๋ยวไปร้านร้านหนึ่งอร่อยมากปิงตรงข้ามกับโลตัสร้านคุณป้า เคยแกไปเปล่า ร้านอาหารไทย
ไม่เคยครับไม่เคยครับ
อร่อยมากอืม
ครับ
อ่ะ แล้วก็มีอะไรอีกหมดแล้วใช่ไหมแนะนำหุ้นก่อนสงกรานต์ปิงตัวนี้
ก็หมดแล้วอะครับพี่แล้วก็
อืมอืม
คิดว่าพรุ่งนี้ก็คงไม่มีอะไรเงียบๆเพราะคงไม่มีใครกล้าทำอะไร
ค่ะ เออแล้วพรุ่งนี้เราจะคุยอะไรกันได้ไหม
เอ่ แล้วแต่พี่อะครับพี่คุยสัพเพเหระได้ทุกเรื่องเลยผมอะ
เออเดี๋ยว อืมอืมได้ได้เอางั้นพรุ่งนี้พ่อนั่งวิเคราะห์เขาลากันหมดแล้วเนี่ย <laughs> ไม่มีใคร
เอ้ยคุยได้ทั้งถ้างั้นพี่คุยผมได้ทั้งวันเลยก็ได้พี่พรุ่งนี้ผมไม่ได้ลาทำงาน
โอ้เหรอเออเออเอาเช้าเย็นเช้าเย็นคุยกับปิงอ่าได้ได้ดิพี่ไปหาข้อมูลมาคุยกับปิงเยอะๆหน่อย
ใช่ ใช่ครับพี่ ครับ
อืมอืมหมดแล้วละหมดละ
ครับพี่เอ้า
ส่วนซีรีส์เอ็มก็ไม่ต้องทำอะไรถือ
แล้วทำไมพี่สงกรานต์ไม่ไปเที่ยวไหนครับพี่
มันงานมันเยอะทำไม่ทันอ่ะเวลาแก่มันทำอะไรไม่ทันตอนเด็กๆมันว่างอยากไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่เนาะ
อ๋อ
ปิงเป็นบ้างนี่แก่แล้วทำงานไม่ทันสักที
หรือไม่มีใครไปด้วย หรือไม่มีใครไปด้วยแบบเดียวกับผมพี่
ไม่งานปิงแกมาช่วยงานพี่เลยเนี่ยเตรียมงาน30ให้ต้องมันอีกแล้วเยอะแยะเลย
ชีวิต ชีวิตเศร้า อ๋ออ๋อครับเอครับครับ
รู้สึกไม่ทันอ่ะเวลาคนเราแก่ๆทำไมเวลามันผ่านไปเร็วเป็นไหมคุณผู้ชม
เออแต่เวลาผมมันผ่านไปช้าช้าพี่เซ็ง
อ๋อเหรอ <laughs> พี่รู้สึกทำอะไรไม่ทันเลยตอนสมัยเด็กๆว่าง10 วันเลยล่ะเทศกาลอะ
ครับพี่
ลาท้ายลาหัวลาแบบปิดเลย อ่ะได้เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไปหาข้อมูลมาคุยกับคุณนะ
ได้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับ ครับครับพี่สวัสดีครับ
ค่ะนั่นก็เป็นรายละเอียดคุณประกิต สิริวัฒนเกตุทาง